มดดำ คชาภา โพสต์ฝากพ่อกอดพิธา ลั่นพวกเราจะรอจนกว่าได้เจอกันใหม่ค่ะ เรียกได้ว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานั้น กับการโหวตรอบที่สองนั้นไม่ได้เป็นไปตามที่ประชาชนคาดคิดค่ะ ซึ่งทำให้ประชาชนเสียใจและมีบางคนร้องไห้หนักมาก แล้วก็มีเหล่าดาราหลายคนออกมาแสดงจุดยืนกันอย่างมากมาย มดดำ คชาภา ล่าสุดนั้นได้โพสต์คลิปผ่านบนอินสตาแกรมพร้อมระบุข้อความว่าฝากกอดพ่อทิมด้วย ให้แน่นๆนะ วันนี้ทิมทำสิ่งที่ดีที่สุดเก่งที่สุดแล้ว หวังว่ามีอีกหลายๆคน อีกหลายล้านคนที่พวกเราและพวกเราจะรอจนกว่าจะได้เจอกันใหม่นั่นเองค่ะ ท่ามกลางเสียงของประชาชนเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก